อ้าวบ๊อบไงน้อง
ใช่ปะครับ
อ้าวใครวะ
พี่เฉิน หมาครับพี่เฉิน
ใครอะ ใครนะ
หมาครับหมา
หมาอ๋อโอเคครับ
ครับ
แล้วแมวอะ
แมวโดนผมกัดไปแล้วครับพี่
แน่นอนว่ะแล้วไก่อะ
<laughs> ไก่ผมก็ซัดเหมือนกัน
เชีย
<laughs>
แล้วหมูอะ
โอ้พี่ชายหมูก็ไก่กินหมดอะผมกินหมดเลย
เชีย
<laughs>
เจ๋งว่ะ แล้วมา
พี่ชายผมกินหมดเลยผมยืนนี่ละ
<laughs> เฮ้ยไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วหยอกเล่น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 
แต่ไม่มีอะไรให้ผมยิงไหม <laughs> ครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่เฉิน
มาพี่
แล้วมาทำอะไรอ่ะ <laughs> มาไปหมดเลยสวัสดีครับเปล่าเปล่าพี่แกเชียร์พี่แกเชียร์ไอ้เหี้ยแกกินดังอยู่มันก็หมดคุยเล่นกูได้สัตว์
อะไรนะ
ไปไป
ทำไมเราไม่เอารถเราไปอะพี่แบร์
อะไรพวกมันอ่ะ อ๋อเฮียอยู่รถดีกว่า ไอ้แซมอ่ะไม่กลับใช่ไหม
ไอ้แซม
เงินน่ะพี่บินเงินน่ะพี่
แซม อยู่กูเดี๋ยวก่อนเข้ามาเอาไปกดตังค์ให้เขาก่อนใช่ไหม
อ่าโอเค
ไม่ดิ
พี่รู้อะไรปะ ผมอะเพิ่งดูของเมื่อวาน พี่รู้ปะ
อ่ะฮะ
การแจกห้าสิบอันหนึ่งอะอันเป็นแสนเลยนะเว้ย
การแตกห้าสิบอันคืออะไรนะ
พี่รูบี้รูบี้
การแจกห้าสิบอะพี่รู้ปะอันเป็นแสนเลยนะเว้ย
อ่า บ้า
ไม่บ้า
ไม่เชื่อแล้วตอนนั้นพี่รับอันสามพันสองพันเอง
หลายหมื่นอะ
พี่รูบี้จริงๆอันละเจ็ดร้อยนะ
เออเว้ยมัน พี่ผมจะผมจะอธิบายอะไรให้ฟังเว้ย คือตอนเนี้ยมันไม่มีกาชาเลยใช่ปะ
อ่าถูก
เออและ airdrop อะมันก็มีแต่กล่องเตรียมอาวุธถูกปะ
อ่าฮะ
เออทีเนี้ยการแตกมันหาไม่ได้การแตกมันจะหาได้ยังไงต้องไปตีที่โต๊ะเว้ย ในที่โต๊ะครับอาวุธอะมันมีมันมีการแตกห้าสิบให้ตี
ใช้อะไรทำบ้างอ่ะ
นึกออกปะ มันใช้แร่ฟ้าห้าสิบคริสตัล ruby อย่างละยี่สิบ
เฮียเยอะจังวะ
เออแล้วก็เพชรมั้งหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแต่คือแบบเกือบแสนอะ พี่นึกออกปะ
เกือบแสนเลยเหรอวะ
เออ
ได้ของรอบเนี้ยคุ้มพี่บิน
เออเราเฮียอะไรอะ
ไอ้เหี้ยแล้วพี่สั่งซื้อมาสามพันเองไอ้เหี้ยอย่างถูกเลย
โคตรคุ้ม
เดี๋ยวกาชามาอีกรอบไอ้นี่ดิมีบอกว่ามันจะมีดอกท้ายให้นี่เห็นจะคนอยากซื้อกันเยอะอ่ะ
มีดอกสุดท้ายให้ด้วยเหรอ
ก็เห็นบอกว่าคนอยากซื้อกันเยอะอะน่าจะมีมั้งน่าจะนะ โอ้ยคุณตำรวจหมวยขาประจำเลยนะ
หมดเพิ่งมาค่ะ
ไม่ต้องพูดมาอะไรเจอประจำเลย
จด เพิ่งมา
เรานี่มันติดพนันมากเลยนะงอมแงมมากเลยนะ
โอ้ย เสียแล้วค่ะเนี่ย
บวกอะไรบวกเยอะไหมบวกเยอะยังบวกเยอะยัง
จะพอแล้ว ยังเลยค่ะ
ยืนทั้งวันไม่บวกเลยเหรอ
เพิ่งมาเพิ่งมาครึ่งชั่วโมงเองค่ะ จะไปแล้ววันนี้รวมไม่ขึ้น
เดี๋ยวไม่ขึ้น อุ้ยเฮียเสียตังค์อีกกูแม่งไม่น่าทักคุณหมวยเลยวะ ไป
พี่
ชัดมาก
พี่ทำอะไรอ่ะ
แทงพนันไปพันหนึ่ง เสียไอ้เหี้ย
เท่ากับเงินแดงพี่ได้กำไรเก้าพัน
ไม่ประเด็นคือไอ้เหี้ยได้ตั๋วแสนฟรีไอ้สัตว์
ใช่หรอ
เออก็กูบอกว่าถ้าเกิดจะให้อเลทเก้าได้จะจะพาพี่เซิร์
พวกนี้น่าพวกผู้เล่นใหม่มั้งผู้เล่นใหม่ครับน่าผู้เล่นใหม่
ใช่เหรอ
น่าจะผู้เล่นใหม่ครับ
ไอ้ละ แล้วกูรู้สึกผิดอีกทีนี้ไปหลอกเขาอีกกู
เออ
ไม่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 นี่หรอกก็ตามมันแหละเขาเขาขายอ่ะ
แต่ราคาไม่ได้น่าเกลียดมากพี่จริงๆอ่ะ
เพราะถ้าเขาไปขายคนอื่นพี่ว่าคนอื่นก็ไม่น่าจะรับอ่ะเพราะอย่าลืมว่าเขาบวกกันไปหมดแล้วมันไม่มีใครรับหรอกตอนเนี้ย
ใช่ใช่ ไม่ที่ผมสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือรู้ไหมคือตอนเนี้ยมันไอ้ไอ้คือคนเขาอัปเกรดทิ้งขว้างกันที่เขามาขายเราไม่กี่พันอ่ะเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของมันเว้ย
เออ ใช่
นึกออกปะแต่เมื่อแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อมันหมดไปแล้วอ่ะพี่นึกออกไหมกาชาไม่มีแล้วอ่ะหาไม่ได้ในเมืองก็หาไม่ได้ได้หาได้ก็ต้องเอาของ
อ่าเข้าใจ เอาแบบไม่มียาวๆใช่ไหม
เอออันนี้เดี๋ยวผมพาพี่ไปดู
นี่พูดอย่างนี้ชาวบ้านเมากันแล้วนะ
ไม่เหมาหรอก
ใจเย็นนะ
โทษครับ
สวัสดีครับ
ขอโทษครับ
เนี่ยพี่ดู พี่ดูที่หน้าแรกอะเลนฟอร์สเลนฟอร์สห้าสิบอะ
อ๋อเออแล้วโอ้โหเชี่ย
เออ
แพงสัตว์
พี่เอาง่ายๆอ่ะเอ้ยไม่ใช่พี่
เฮ้ยคุณเจมเพเจมเอดีด้วยนะ
วิปเปอร์นะวิปเปอร์นะ
เออ
ไอ้เหี้ยรูบี้ ตั้นอะอันละห้าร้อยอ่ะ แล้วห้าร้อยคูณสามสิบเท่าไหร่ละ
โคตรแพงเลยสัตว์ อะไรห้าเลยเหรอวะ
ใช่
ถึงเหรอวะพี่จำได้ว่าไม่แพงขนาดนั้นไม่ใช่เหรอวะ
แล้วแล้วพี่ลองคิดว่า
นุกไอ้นุกไอ้นุกไอ้นุก
เนี่ยแล้วพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเร็ว
เงินแดงอยู่ในตัวใช่ไหมพี่
ไม่ยังไม่ได้เอามาเดี๋ยวค่อยเอาแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
คือพี่พี่ลองคิดสภาพนะเว้ยการสมมติว่าอ่ะตีไปเลยไอ้เหี้ยห้าสิบใช่ปะสามสิบคูณห้าร้อย เท่าไหร่แซมสามสิบคูณห้าร้อย
ไม่แต่คิดตั้งห้าร้อยเหรอวะพี่จำได้มันถูกจัดเลยนะไหม
ไม่ถูกครับพี่ไม่ถูก
เหรอ
รูบี้อะเจ็ดแปดร้อยทิตันละห้าร้อย
หมื่นห้าหมื่นห้า
เออหมื่นห้าแร่ฟ้าห้าสิบ
เออแต่แร่ฟ้าแร่ฟ้าแพง
เท่าไหร่แร่ฟ้าห้าสิบเท่าไหร่ ใช่แต่อาตกตีไปอันหนึ่งสามหมื่นถ้าเกิดพี่จะใช้พี่อยากได้สีแดงอันหนึ่งพี่ต้องใช้สามหมื่นคูณสามคือเก้าหมื่น นึกออกปะ
อ่าฮะ
แต่พี่ต้องใช้สีแดงสามอันเพื่อตีเป็นร้อยเป็นเก้าหมื่นคูณสามอ่ะแล้วแตกร้อยอันหนึ่งสองแสนเจ็ดเลยนุ้ย
ไอ้เหี้ยราคาเวอร์จังวะ
ใช่ปะล่ะ
พี่ว่าไม่หรอกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อพี่ดิราคานี้เดี๋ยวไอ้ดำก็ต้องปรับอีกเพราะว่ามันมันมันสูงเกินสูงเกินไป
คือตอนแรกอะผม
พี่ว่าไม่น่าเป็นไปได้ไม่พี่ว่าเดี๋ยวไอ้ดำปรับแน่
แต่คือแต่คือแต่คือมันเป็นแต่คือจริงๆมันเป็นการแตกร้อยนะคืออย่างที่ผมบอกพี่ว่า
เอ้ยการแตกห้าสิบไม่ใช่เหรอที่ทำมาแรกอะ
ต่อ ใช่อันแรกอะอันแรกอะหลายหมื่นอยู่นึกออกปะสองสามหมื่นอะ
อ่าฮะ
เออแล้วถ้าเกิดอยากได้อยากได้สีแดงหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็ต้องเอาสีเอาเอาสีม่วงเนี่ย
อ่า
ไปคูณสามเพื่อที่จะได้อันหนึ่งถูกปะ
อ่า
แล้วพี่ต้องใช้ต้องใช้สีสีแดงอะทั้งหมดสามอันปะเท่ากับพี่ต้องใช้สีฟ้าเก้าอันก็เป็นสามหมื่นคูณเก้าปะเพื่อที่จะได้การแตกร้อยหนึ่งอันอะ
อ่าใช่ โหราคาเวอร์สั่นเลย
ไม่พี่อย่างที่อย่าไม่แต่เขาเคยพูดนะพี่ว่ามันมีคุณค่าแต่คนไม่เห็นค่าของมันนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าปัญหาคือที่บอกอะเวลาคนซัดกาชากันอะตอนมันออกมามันออกมาเป็นร้อยเองใช่ไหม
เออแต่เขาเข้าใจมาไม่แต่นั้นเขาแบบสแปมเติมไงเออสแปมเยอะไงนึกออกไหมที่มันเป็นร้อยอ่ะเราก็เข้าใจได้
เออ นี่รอบนี้เปิดกันอย่าลืมว่าเดี๋ยวรอบนี้ถ้าสมมติกาชามาช่วงอ่าสมมติสิ้นปีมาอีกรอบนึงใช่ไหมไอ้เหี้ยถ้าเปิดกันอยู่ได้ไอ้เหี้ยนั้นก็ขายไม่ออกอยู่ดี
เออ เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับพี่เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง เนี่ยแต่สิ่งแต่สิ่งที่สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงคือเนี่ยตอนที่แม่งหาไม่ได้แล้วอะแล้วมันกำลังจะหมดลงอะนึกออกปะ
เออ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีขายยาวๆจนถึงสิ้นปีพี่ว่าคนน่าจะซื้อกันอยู่นะแพงใช่ไหม
เออ ใช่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 เหมือนไวเบอะตอนแรกไม่มีใครเห็นค่าเลยพี่เห็นปะ
เออใช่ไวเบก็ไม่มีคนเอา
ไอ้เหี้ยขายอันละหมื่นอันละหมื่นแต่เนี้ยอันเท่าไหร่สามหมื่น ถูกป่ะพี่เออ
สองหมื่นเจ็ด สามหมื่น
ใช่ของทุกอย่างมีราคาหมดเลย ราคาขึ้น
ตอนแรกไวเบผมมีในตู้อ่ะสองร้อยอ่ะสองร้อยกว่า แล้วผมให้เพื่อนไปขึ้นอาวุธอ่ะสิบกว่าคนอ่ะ
เออ บึ้มบึ้มอ่ะ
เออแล้วแล้วผมเหลือสามสิบอ่ะพี่ไอ้เหี้ย
เออเยอะจริง
พี่น้ำตาไหลเลยสัตว์ผมน้ำตาไหลเลยอ่ะ
จริงพี่พี่พี่เก็บไปเยอะว่าไม่ขายเลยนี่คุยเองคือไม่ขายเลยเก็บอย่างเดียว
เออที่ผมเคยคุยกับพี่ว่าไงว่าเออจะไปขาย
เออจัดการจัดการเอง
ว่าแม่งสุดท้ายแม่งจริงด้วยไอ้เหี้ย
ครับเดี๋ยวขาหมูนะขาหมูมีนะ หิวก็กินกินไม่ว่ะ
ผมว่าเนี่ยไอ้เหี้ยเพชรอ่ะน่าเก็บไว้เว้ยผมบอกให้
เพชรไหน
ไอ้เพชรอ่ะเพชรธรรมดา diamond อ่ะ
อ๋อพี่มีพี่มีพี่มีพี่กับแปดร้อยอ่ะ
เออไม่ผมก็มีแต่ผมว่าผมว่าผมว่ามันน่าเก็บไว้นึกออกไหม
เออเดี๋ยวหมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อน
ไม่ต้องเก็บแล้วพี่
หรือเปล่า
ผมใช้
เออกูลืมโทษ ทำยุทธป่ะ
เฮ้ย เอาสองเอาเฮ้ยเอาสองห้าหน่อยดิฮัลโหล สามศูนย์ห้าสามอุ้ย
พี่ทำอะไรต่อหรือว่าจะรอเล่นกันดับก่อน
เดี๋ยว airdrop ก็ได้เดี๋ยวไป airdrop เออเดี๋ยวไป airdrop
อยากเล่นกันดับก่อนนะเออเล่นกันดับก่อนนะ
โอ๊ยพะแนงแกะแกะซื้อของก่อนนะแกะไข่เข้าก่อนแป๊บนึง
สั่งครับ ผม ผมผมสั่งครับ
ค่ะ
สามศูนย์ห้า
เอาอะไรอ่ะ
ไอดีเลยครับไอดีเลยครับ
ไอดีกระเป๋าหนึ่งร้อยแปดครับ
เป็น
เดี๋ยวรอไอ้ดอกครับพี่
อะไรนะ
ทำอะไรอ่ะอยากลองร้านไหมอยากลองร้านไหมผมจะทำขึ้นกันไว้ให้
พี่พี่จะไปขับพี่จะไปขับให้มึงไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอไอ้ดอกก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
หืมแกะอะไรหือแกะวะ
มีใครเอาข้าวไหม
เพี่คุณเอาข้าวไหมเขามาขาย
ผมครับผมเอาข้าวครับ
เอาครับเอา
เอาเอา pork chop สองจานครับ
กระเป๋าหนึ่งร้อยแปดค่ะ
สองหนึ่งสามครับ โอ้ยช่างโคตรใจไอ้นี่ฟูดโคตรใจดีเลยเลี้ยงข้าวด้วยขอบคุณครับ
หนึ่ง โอ้ย
อ้าวอ้าว
เฮ้ยจ่ายตังค์หนู
เอาก็ฟูดบอกว่าใครเอาข้าวไหมก็ไม่ได้เลี้ยงครับ
พี่เฉิ น
ว่าไอ้มิตร
พี่เฉินดูข้อความหน่อยครับใช่กางเกงตัวนั้นปะ
จ่ายตังค์น้องเธอ
เฮ้ยไอเชี่ยเมื่อกี้ไม่ได้จ่ายตังค์ช่างไม่ใช่เหรอวะมังกร
ใช่ป่าวะ
มังกร
มันพับขาเนี่ยมีพับขาเนี่ย
ใช่ป่าวะ
มันไม่เก็บตังค์เหรอวะ
พี่ที่พี่จำได้มันพับสูงกว่านี้นิดหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
พี่เอาคุณกินข้าวเปล่า
เออน่าตัวนี้แหละมั้งน่าจะมั้ง ไม่ชัวร์ว่ะดูในรูปแล้วมันเหมือนคนละอันนะ
อืม
เออแต่ก็ได้เอานี้แหละเอานี้แหละมาเอามาเท่ดี จัดมามีมีแบบอื่นสวยๆว่ามิดกางเกงเยอะปะ
กางอันนี้น้องผมให้น้องใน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 ช่องช่วยหา
สามศูนย์ห้า มีข้าว
อ๋อ
น้องมันไปตามหามาให้ครับ
แจ๋วว่ะเออเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้สวยดิ
ได้ครับเดี๋ยวผมถามเรื่องน้องให้โอเคครับ
เออจัดมาแล้วราคาไงบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่จัดการให้
แล้วกูแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ยวัน
ได้ครับพี่ชาย
เชฟ
นี้
พูดแต่ฟูใจดีว่ะเชฟให้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ
อ่าเช็ค เชฟ
ไม่ เข้าใจตั้งค่าเชฟหน่อย
เชฟ
เชฟขอบคุณ
ครับ
กระเป๋า
ครับเลี้ยงข้าวด้วยอ่ะ
เชฟเชฟกระเป๋าอะไรครับ
น่ารักจุงเบยอ่ะ
กระเป๋าหนึ่งร้อยแปดครับ จะจ่ายให้ใช่ไหม
อ่าไม่ครับเอาไปให้พี่อาคุณจานหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราจ่ายห้าเชน
เฮ้ยเลี้ยงข้าว
เลยก็ได้ครับ เลขอะไรครับ
ครับพันห้าครับ
ด้วยเหรอคุณ เอาจริงอ่ะ
เพิ่มอีกพันห้า
เลขอะไรครับ
หัวใจปั้มว่ะ
หนึ่งร้อยแปด
แล้วคุณเรื่องไปไหนไปทำอะไรอ่ะ
ให้พี่อาคุณเลยครับให้
จบแคปมา
พี่เอาคุณกระเป๋าอะไร
พี่อาคุณเลย
อะไรนะ
ครับ
พี่พี่อาคุณกระเป๋าอะไรพี่ชาย
จบแคปปะ
ไปไหน
จบแคปจบแคป
พี่อาคุณลงมาเข้าก่อนนะ
สามสี่ห้าสามสี่ห้า ที่ตำรวจเยอะจัด
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นค่าอยู่นะ
อ่าไปช่วยจกมา
ก็เลยเจอกันตอนตีสองนะ
รู้เรื่องเดี๋ยวที่
ไปไหนอ่ะ
กันบ้านก่อน
สองไปช่วยคุณจกครับ
พี่คุณ อ๋อ
ตำรวจโคตรเยอะเลยที่ไหนมาสิบล้าน
เอ็มซีกับมาเฟียมันต่างกันด้วย เดี๋ยวก็รู้ นี่ใครเฉินนะเว้ย เดี๋ยวรู้แค่นั้น ทุกๆคำที่คุณพูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณแต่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  เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ยขอบคุณชาแมนดีด้วยครับหนึ่งปูนแทฟฟอร์เนชั่นนะครับรักแบงค์น้อยรักแบงค์กันนะขอบคุณครับ คุณ ไอ้คุณ ไอ้คุณ ไอ้เหี้ยคุณ
อะไร
กูไปเจอผู้หญิงชื่อส้มๆมาเว้ยเป็นเพื่อนแจ็คอะ
เออ เออ ไป
ก็ก็ดูน่ารักดีนะเว้ยเพื่อน
หัวป่ะ
อะไรนะ ผู้เชี่ยอะไรไว้สัตว์
อ๋อ
ไอ้คุณไอ้เหี้ย กูจะมอบแล้วไอ้สัตว์
ว่าทำไมเพื่อน
เหี้ยจริงๆไอ้สัตว์ถ้าทิ้งกูในเย็ดแม่รอบหน้าอย่าหวังว่ากูจะมาจกให้มึง เย็ดโด ชี้เด็กโคสมโพธเฮ้ย หลุดเลยเหรอวะเย็ดโด คุมรถอย่างนิ่ม แค่นี้เลยเหรอ
เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวนะกินกู
เน่โด
ไม่เป็นไรนะ
ออกลูกเก๊กโถไอ้นายเหี้ย เออโดแน่นอนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงพัฒนาไวจริงว่ะช็อตเนี้ย
ไม่พัฒนาไปก็เหี้ยบินด่ากูแล้วเนี่ย
ทำไมวะ
กูขับยี่สิบสี่เลยสัส
อะไรนะ
กูขับยี่สิบสี่เลย
<laughs> ขับขับเป็นแก๊ปเลยสัตว์
คุณเรียกอะไรพี่ พี่คุณเรียกอะไร
สามศูนย์ห้า
เป๋าเป๋าคุณ
สามศูนย์ห้าแบบ ไม่กูอยากให้แบบ รวมๆไปจบเลยแบบ
เฟี้ยวว่ะ
รวมๆไปจบเที่ย
มันมีที่อะไรทำกันแต่ละคนก็มีงานทำส่วนตัวกัน
สามสิบเม็ด ได้แบบว่าแบบยืนว่างๆอ่ะ
พี่เฉิน พี่เฉิน
ว่าไงว่าไง
เขามาขอความช่วยเหลือพี่เนี่ยคนนี้อาหนุ่มเนี่ยคุยกับผู้ชายคนนี้หัวหน้า
ใครหรอ ครับ
สวัสดีครับพี่
แก๊งพี่
สวัสดีครับ
พอดีผมเพิ่งไปตีตู้มาเงินติดตัวเลยอยู่สามร้อยพอดีผมกะว่าจะขอพี่ค่าปืนหน่อยพี่กะว่าจะไปยิงสัตว์
ขอพี่ค่าปืนไปยิงสัตว์
นี่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ครับพี่ครับพี่เพิ่งมาใหม่
เพิ่งมาใหม่หรอ
จะเพิ่งมาใหม่มีหกสิบโลแล้วเหรอ
จริงเปล่า
อ๋อพอดีขอเขามาพี่
โอ้โห
ขอเลยเหรอ
คุกเข่าขอดูถ้ามีบัตร new player
เฮ้ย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 
ได้พี่
พี่ตำรวจมานะ
มาข้างในมา เอาไหนคุกเข่าขอดูถ้ามีบัตร new player ผมให้
ได้พี่
ไม่มีอดนะ
เดินไปหน่อยพี่
เอาคุกเข่าสิ
เข่าเหรอ
อ่าขอดูผมอยากดูบัตร new player เฉยถ้ามีผมช่วยถ้าไม่มีผมไม่ช่วย
ได้พี่
ตำรวจจะมาเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าเอาในตัวผมไปหรอก
อ๋อ no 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 ผมไม่ได้ปล้น ไม่มีบัตร new player นี่
เนี่ยผมยังมีไก่อยู่เลยเนี่ย
แต่คุณไม่มีบัตร new player ไก่คืออะไรอ่ะ
New Player ผมยังขึ้นอยู่เลย
เอาเป็นรูปไก่เหรอ โอเคเอามาเอาไปเท่าไหร่
พันห้าพี่ผมขอแค่พันห้า
ของผมโดนบีบเหล็กอ่ะอาความ
ไอ้บังไปไหนไว้เฉิน
ไปนอนแล้วมั้ง
ชื่อ
อ๋อไก่คือ new player โทษที
พี่ชายแบบน้ำจิตน้ำใจงามมากเลยพี่ ผมขอเป็นสองพันก็ได้พี่ห้าร้อยเป็นค่ากินข้าว
เป็นนะมึง เป๋า
ผมห้าห้าสามพี่ชาย พี่ชายชื่ออะไร
อ่ะนี่ครับ ผมเหรอ ให้ให้ทายให้ทายให้ทาย
แต่ข้าง
คิดว่าหน้าตาของผมควรชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อไอ้หนุ่ม
ฝรั่งฝรั่งหน่อยฝรั่งฝรั่งหน่อย
เหรอ มักกะโรนีแล้วกัน
ไม่มึงไม่เป็นสปาเกตตี้เลยล่ะมึงจะบ้าป่ะคนบ้าไอ้ชื่อมักกะโรนี
เหรอ
เออ
งั้น
ฝรั่งออกฝรั่งหน่อยฝรั่งแบบออกฝรั่งเศสนิดๆสตรีสตรีอะไรสตรี
อ๋อ
อ่าสตรีอะไร คุณไหม
สตีสตีวี
เอ่ออันนั้นมันออกแนวแบบว่าแบบว่าไอ้นี่มันออกฝรั่งเศสไปหน่อยเอาฝรั่งแบบว่าเป็นฝรั่งเศสตอนใต้อ่ะ
อืมตอนใต้เลยเหรอ
สตรีสตรี นำหน้าด้วยสตรี
สตีเว่น
เฮ้ย ดูได้วะ
ไอพี่ผมทายถูกผมขออีกห้าร้อยดิ
จริงๆกูไม่น่าถ่ายชื่อกับมึงนะ เป๋า
ผมตอสนะพี่ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าผมรบกวนพี่ขอตังค์พี่ใหม่แล้วกันนะ
นี่มึงยังคิดจะกลับมาขอกูอีกเนี่ย
โอ้ยก็ดูทรงพี่มาดแมนหล่อรวยสุขุมขนาดนี้
ไอสัตว์ปากหวานซะด้วย
แบบว่ารองเท้าก็แบบไนกี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยตาถึงนี่ว่า
ยังใส่มือสองอยู่เลย
เฮ้ยตาถึงนี่หมายนม
ใช่พี่
เฮ้ยโชคดีโชคดีโชคดีเออโชคดีโชคดี
ผมมันตาถึงอยู่แล้ว เจอกันนะสตีเว่น
ได้ได้ได้ เจอกัน ต่อ
เจอกัน ผมต๊อด
เออต่อ
เว้ย พี่รบกวนอีกอย่างดิ ส่งผมแลนดำหน่อยได้ไหม
โอ้ยสัตว์ภาระกับชีวิตกูแท้ๆกูไม่น่ารู้จักมึงเลยนะเอาจริงอะ
แป๊บเดียวเองแลนดำมาเอง
เออ อีกสัตว์เอ้ยภาระกูแท้
อันนี้เท่าไหร่
ล้านใช่ไหมล้านหกมั้ง
อุ้ยเฮียรถแม่งโคตรหรู วันนี้แม่งได้นั่งรถหรูอีกแล้วอ่ะ
ๆนี่ เอ็ม ซี อะเรา
ผมโนแมดอยู่พี่กำลัง ทำ quest เข้าขับเขานี่แหละ
เฮ้ยจริงเหรอเขาให้ทำอะไรบ้างอะ
เอง สิบวันมีตู้สิบวันมีรถหกสิบโล
และขับที่เอง
สิบวันต้องไปเจอเขา
ขับที่เองจะเข้าด้วยขับอะไรอะ
ก็เล็งๆไว้ว่าจะเข้าขับพี่บูลลี่อ่ะ
โว้ยไม่ดีถ้างั้นไม่ดีมันชอบบูลลี่คนอื่น ไม่ work กับน้องลองดูขับอื่นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ผมก็ชอบบูลลี่นะ
เอ้ามึงชอบบูลลี่คนเหรอ
ต้องจิ ใช่รถคุณเนี่ยแม่งไม่เข้าหน้าตาคุณมากเลยนะคุณสตีเวน ไงผมบูลลี่แล้ว
ทำไมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเร็วจริงกูไม่น่ามาส่งมึงเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก sorry sorry
เออเจอกันต่อ
รถหรูมากเลยยืมไปแอคสาววันหนึ่งได้ไหม
เออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืมให้ยืมต่อเจอกันต่อ
ผมครับ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่น่ามาส่งนะ เหี้ยเห็น เอ็ม ซี แล้วกูหยินไหวสัตว์โดนเปิดแม่งเลย